สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อาณาจักรใหม่แซม ยุรนันท์สืบมรดกพันล้านต่อจากแม่ เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่มากไปด้วยความสามารถแบบล้นตัวเลยทีเดียวครับสำหรับแซม ยุรนันท์ซึ่งนอกจากการทำงานในวงการบันเทิงแล้วเจ้าตัวยังมีธุรกิจหลายอย่างหนึ่งในนั้นคือโรงแรม Panacée Grand Hotel Römerbad ตั้งอยู่ที่เมืองบาเดนไวเลอร์ประเทศเยอรมนีที่เมื่อเข้าไปแอบส่องแล้วก็ต้องบอกว่ามีความยิ่งใหญ่อลังการเอามากๆซึ่งวันนี้ขอถือโอกาสพาไปส่องความยิ่งใหญ่ของโรงแรมแห่งนี้บอกเลยว่าสวยอลังการราวกับพระราชวังในภาพยนตร์กันเลยทีเดียวครับโดยโรงแรมแห่งนี้เป็นอาคารคลาสสิกขนาดใหญ่อายุกว่า200 ปีและดำเนินธุรกิจภายใต้คอนเซปต์โรงแรมสุขภาพเพราะตั้งอยู่ในเมืองที่มีโอโซนดีอันดับต้นๆของโลกและยังมีน้ำแร่ธรรมชาติอีกด้วยและด้วยความที่โรงแรมแห่งนี้เป็นบ้านเลขที่1ของเมืองทำให้ได้รับสิทธิพิเศษสามารถนำน้ำแร่ธรรมชาติมาใช้ในโรงแรมได้นอกจากนี้แซมยังผสมผสานวัฒนธรรมไทยด้วยการเปิดทรีทเมนต์ทั้งนวดไทยและประคบสมุนไพรไทยซึ่งคนเยอรมันให้ความสนใจเป็นจำนวนมากโดยโรงแรมแห่งนี้มีทั้งหมด71ห้องครบครันไปด้วยสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ห้องรับประทานอาหารส่วนของสปาหรือแม้แต่พื้นที่สำหรับออกกำลังกายก็มีไว้บริการลูกค้าเรียกได้ว่าครบวงจรทั้งเรื่องสุขภาพและความสะดวกสบายซึ่งแซมก็ได้เผยว่าทุกวันนี้นั้นมีลูกค้ามารับบริการหมื่นกว่าคนเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวใครที่มีโอกาสไปเที่ยวเยอรมันก็สามารถไปใช้บริการที่โรงแรมนี้ได้เลยกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เขานั้นไม่ได้มีความสามารถเพียงแค่ด้านการแสดงเท่านั้นนอกจากที่เขาเป็นนักแสดงที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ยุค 90 มาจนถึงตอนนี้ซึ่งครอบครัวของเขามีมาตั้งแต่สมัยอยู่ประเทศเยอรมนีก่อนจะย้ายมาอยู่ประเทศไทยเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงๆเขายังเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์นักร้องปัจจุบันเปิดคลินิกสุขภาพร่วมกับ Panacée Medical Center อยู่ที่อาคารบางกอกเมดิเพล็กซ์นอกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลด้านสุขภาพลักษณะเดียวกันที่ประเทศเยอรมนีอีกด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice News ขอบคุณครับ